ก็สวัสดีทุกท่านทุย ก็สวัสดีท่านผู้ชมนะครับวันนี้กับยีใน Roblox Map Tower Defense Simulator part ที่สองนะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเรามาต่อในอีเวนต์นะฮะ Toilet เพราะว่ามีอีเวนต์อัปเดตมาก็เลยมาต่อ map นี้อ่านี่ผมพาเพื่อนมา สามคนนะครับเออสองคนนี่รวมผมด้วยเป็นคนที่สาม บ้าบ้าบ้าทำอะไรเพื่อน
ฮ่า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 
คุณคิดว่า
ฮ่าฮ่าฮ่า
เฮ้ย คุณคิดว่าเอออีเวนต์มันจะยากไหมฮะอืม
ง่ายครับชิวๆครับ
แต่นี่กีโม้ตลอดเลยตั้งแต่คลิปนู้นเลย
เอ้ยหยอกหยอกหยอกเออยากยากหน่อยครับ
อย่าอย่าเพนะ
ไหวเพลวเหมือนนาคอส
เนี่ย <laughs> ที่ดีอะไรอีเวนต์นี้ก็คือเราต้องเลือกด่านอะไรก็ได้หนึ่งด่านนะด่านอะไรก็ได้อะไรก็ได้เลยอ่าเอาด่านนี้สมมุติผมจะเอาด่านนี้นะครับแล้วก็พิมพ์เออเราแล้วก็เราพิมพ์ในแชทรอนะครับว่าโดบโดบ yes yes อะไรนะครับแล้วก็รอมันเลือก easy เสร็จแล้วก็ค่อยกดหรือเปล่าอ่า ปุ๊บปุ๊บ นี่นะฮะ
โอ้โน
มันก็จะมี cutscene นะครับผม จะมีเสียงตดของใครก็ไม่รู้ ซึ่งตัวละครที่สำคัญที่สุดในเกมนี้นะฮะต้นเกมตัวแรกก็คือ Shotgun Shotgunner ตัวที่สำคัญมากเลยสำหรับต้นเกม และตัวที่สองก็คือ Crook Boss นะถ้าใครไม่มีก็ไม่รู้อะแต่ผมมี นะแล้วก็ แล้วก็แล้วก็วาง Crook Boss ไว้ตรงนี้นะคือได้แต่คนอาจจะวางตรงไหนก็ได้แต่ผมจะวางตรงนี้ไง
ไม่มีก็ให้พี่กายโคดำเฮ้ยพี่
เฮ้ย ธรรมดาครับน้อง
โอ้ยโอ้ย
ถ้าเราไม่มี Shotgunner เนี่ยมันก็จะยากนิดหน่อยนะครับเพราะว่า Shotgunner มันมันจะดีนะ damage ทั้งสองมันแบบโอ้โหมันดีอ่ะเออแต่ถึงแม้ใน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 การเล่นปกติมันอาจจะทำอะไรไม่ค่อยมากก็เถอะแต่ในอีเวนต์มันช่วยเรามากเลยเราก็รอไปเรื่อยๆนะครับรอรอไปเลย แล้วก็มาอัพ
ใครเปิดออโต้
ปึ๊บ
เปิดออโต้ด้วย
ผมเองครับผมเอง ผมปิดแล้วครับผมปิดแล้วครับถ้ามันหลุดก็ไม่เป็นไรนะครับปล่อยมันหลุดไปเลยนะครับเพราะเรื่องตรงนี้แค่สิบหกซึ่งบ้านเราไม่แตกอยู่แล้ว
มอนมอนหลุดไม่เป็นไรคนอย่าหลุดพอ
ครับผมตามท่านพี่ แล้วกูจะบอกว่าเออนี่ฮะแชท นี่คือเราควรอัพเออ Shotgunner ให้ถึงขั้นแรกก่อนนะฮะถ้าไม่อัพมันก็จะกระโปกนะครับทุกคนแต่เป็นไม่ได้คืออัพถึงขั้นสองจะดีกว่านะครับส่วนผมมีหน้าที่วางแค่ Crook Boss ไม่รู้ผมอ่านถูกหรือเปล่าเอ่อข้อรีวิวข้อรีวิวนะครับผมหรือถ้าใครเนี่ยอยากจะเล่นกับพวกเราก็เล่นได้นะแต่ว่าก่อนจะเอสมาก็อีเวนต์น่าจะหมดไปแล้วเฮ้ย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 ไม่เป็นไรไม่เป็นไรอย่าใจเสีย
เจ็บ
ปุ๊บ
เจ็บตาย
เออขาดอีกห้าสิบบาทอะ
ผมลองมาแล้วนะครับแบบลองผิดๆถูกๆมาแล้วก็คือตัวอื่นอะใช้ไม่ค่อยได้นะ ที่ที่เคยเล่นมาพวก ช็อคพวกอะไรพวกไอ้ปืนไฟฟ้า ใช้ไม่ค่อยได้เท่าไหร่ ที่เป็นปืนช็อตอะเออ เราลองหมดแล้วนะครับ
เราเน้นต้นเกมแบบ เอ โอ อี ครับผม
ครับผม คือมันอาจจะดูแบบ
ด่านนี้ ทุกคนไม่จำเป็นต้องเอาฟาร์มมาก็ได้นะครับ
ไม่ต้องเอามาเลยนะครับเพราะเราไม่เอามาเราก็เล่นได้นะ แต่มันอาจจะขัดอาจจะขัดใจไปนิดนึงขัดใจสำหรับการผ่าน
มันมีแค่เยอะ
wave ต่างๆแบบอาจจะแบบอัพตัวละครได้ช้ากว่าคนอื่นเขา
มันมีแค่ห้าเว็บครับผม
ใช่ครับแล้วก็บอสเนี่ยแล้วก็ตัวสำคัญที่เรา
มันมีแค่ห้าเว็บครับผม
ใช่ครับแล้วก็บอสเนี่ยแล้วก็ตัวสำคัญที่เราควรเอามาก็คือนางพยาบาลนะครับ medic ถ้าเราลืมนี่คือเรียบร้อยนะเพราะบอสมันขยันยิงมากเลยนะขยันยิงเลเซอร์ให้ตัวละครก็จะติด stun แบบตึงๆเลยเออลูกบอสนี่วางได้เยอะๆก็วางไปเลยนะครับเพราะเป็นตัวที่สำคัญมากเลยในเกมนี้แล้วก็อีกตัวหนึ่งที่ควรมีนะ Excel นะครับผม เป็นตัวที่ damage แรงมากแล้วก็ Ranger มีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่มีดีกว่านะครับ แล้วก็ Freezer นะฮะนี่ก็ควรมีมากถ้าไม่มีก็ยากยากเลยในการเล่นอ่ะว่ามันจะช่วยเขาเรียกว่ายังไงอะ slow มันแล้วก็ถ้าอัพเป็นขั้นสุดท้ายมันจะแบบแช่แข็งไปเลยแล้วมันจะหลุดแบบคุณกายอัพคุณอัพตัวนี้ก่อนก็ได้พี่เออมองคลุกบอสเลย ดีเจ
มีแต่ตัวกระโปรง
ดีเจก็เอาเอามาก็เอามาได้ก็เอานะครับนี่ก็สำคัญเหมือนกันสำคัญทุกตัวที่เอามาเนี่ย
ไม่มีดีเจอัพไม่ได้นะครับ
ครับใช่ใช่ไม่มีดีเจอ่ะเอาไปได้นะมันแพงนั่นเนี่ยแล้วก็บอสเนี่ยมันขยัน
ตังค์เยอะ
summon ลูกน้องมันมากเลยผมบอกไว้
อันนี้โคตรจริง
ไม่ด่านนี้อะบอสอย่าไปกลัวกลัวตัวล่องหนมากกว่า
บวกหนึ่ง
ไอไอไอโร่ได้ไงตัวแบบตัวขี้เหลี่ยมอ่ะเป็นลูกศรอะ
ถ้าใครมีคลุกบอสเหรอสำหรับผมถ้าใครไม่มีคลุกบอสน่าจะใช้เครื่องบินแทนได้มั้งเออไม่ดิใช้รถแทนได้น่าจะใช้ได้นะรถอ่ะเออมันใช้ได้แล้วรถอ่ะมันก็เหมือนกับคลุกบอสเลยแต่แค่รถมันไม่ได้ยิงก็มันก็ยิงนี่หว่าแต่มันอาจจะอัพเพลงไปหน่อยไม่หน่อยเลยรถอ่ะโคตรเพลงเพลงจัดจัด
เอาไม่ได้
wave แปดแล้วนะครับเนี่ย
มีแค่เย็น
Commander ใครมีเอามาเลยครับควรเอามาเลยเป็นตัวละครที่
ตัวโคตรเยอะ
buff buff ดีมากแล้วก็ดีเจมันจะลดราคาเงินซึ่งแบบจะเป็นมากๆเพราะถ้ามีนี่คือเรามันแพงนะมันอัพไปได้อะบอกเลยนี่นะฮะไหวชิวเลยโคตรไหวชิวอ่ะ easy จัดอีเวนต์นี้เนี่ย
ก็มีผมไงที่แบบเชื่อ
ขี้โม้เลยคลิปนู้นเลยคุณคุณไก่คุณไก่
ไม่
โอ้โห นี่ไงตัวล่องหนนี่ล่องหนอะไรวะล่องหน
ไม่จะทอยเล็ต
skibidi
เลือดก็ถือว่าน่าเกลียดมากเลยครับหนึ่งร้อย
ธรรมดาครับมอนกระโป
เฮ้ยเฮ้ย
คอมมานเดอร์อัพคอมมานเดอร์อัพไปถึงเอ่อเอ่อบูทพอ
หนึ่ง ใช่ใช่ใช่อืม
เปลืองตังเอาไปอัพเอ็กเซลเดือ
เป็นไม่ได้แล้วควรอัพคลุกบอสได้ถึงขั้นที่มันเป็นปืนกลนะครับเผื่อมีมันหลุดมันจะได้ยิงทันไงชิวๆเลยครับทุกคนนี่นะครับทุกคนตัวละครที่เราควรมี
มีตัวบวก
หนึ่งคลุกบอสสอง Shotgunner สามดีเจ สี่ Commander ห้า Excel หก Freezer แล้วก็ใครอีกวะเจ็ดอันนั้น Ranger เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์ก็ได้
ทีนี้ก็
Ranger นี่ไม่มี Ranger นี่มีมีดีกว่าเพราะมันแรงแรงเหมือนกัน
เออ
เป็นแค่เจาะบอส
Ranger วางท้ายเกมก็ได้นะครับ
ลืม เออ เอ่อลืมเอามา
เฮ้ยไหวปะเนี่ย เฮลิคอปเตอร์ เฮ้ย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 
ลืมเอาเฮลิคอปเตอร์
ชิบเรียบร้อยครับ challenge
ไม่ครับไม่หลุดครับไม่หลุดครับ
ครับ เอาไปให้ไหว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 ชิวครับ
เปิดแล้วครับเพราะมีผมอยู่
แน่นอนครับโอ้โหคนนี้ไม่ต้องห่วงครับ
พี่โมจัดจัดครับผม
แบกขี้แตกเต็มดาบ
แชท
อย่าแย่งซีนดิ
อืม
โอเคครับ คุณแก๊ปอย่าหลุดครับ คุณแก๊ป
หลุดอะไรเอ่ยหลุด
โอ้โหเลือดอย่างเยอะ
เนี่ยไหวไหวอยู่ครับ
ถือได้ว่า easy เลยทีเดียวริเตอร์คุณนับถึงขั้นไหนแล้วครับขั้นสี่ขั้นสามแล้วครับพี่
ขั้นที่ใช้บอลขั้นขั้นที่ใช้บอลเกงกิได้ครับ
ใช่แล้ว
นั่นมัน freezer ครับอันนี้มัน freezer ครับ freezer
ประตูเยอะครับประตูเยอะ
ฟิชเชอร์ใช้บอลเกงกิได้วะโคตรเอาเลย
เดี๋ยวนะ
ตัวที่คนระวังตัวแรกก็คือไอ้นี่ไงไอ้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 เนี่ยไอ้ตัว summon เนี่ยควรเราควรระวังมากเลยดู summon ดู summon แล้วเลือดที่มัน summon มาแบบน่าเกลียดมากเลยอะ
เลือดโคตรเยอะ
แล้ววิ่งอย่างไวอ่ะโอ้โหน่าเกลียดอะ
วางเรนเจอร์เว็บสิบห้าก็ได้ไม่ต้องรีบ
บอส
แต่ไม่ต้องห่วงครับถึงมันหลุดมันก็มีเอ่อคลุกบอสกับลูกน้องของมันคอยช่วยยิงนะครับนี่แหละ
เออหลุดหลุดหลุดครับผมแป๊บนึงครับ
คลุกบอสจำเป็นมากเลยสำหรับแบบเนี้ย patch เนี้ยอีเวนต์เนี้ยสำคัญมากเฮ้ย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 แล้วก็เรา
เรียบร้อย
ไม่เรียบไม่เรียบ
อย่าไปกลัวครับมนกระโปง
นี่ไงนี่ไงไอตัวนี้อีกแล้วเลือดน่าเกลียดอ่ะสองร้อยแปดสิบอ๋อรู้สึกว่าเหมือนเพื่อนผมจะหลุดหรือเปล่า shotgunner เรา up ให้ถึงขั้นที่สองนะครับถึงขั้นที่สามก็ได้มันก็ไม่จำเป็นเท่าไหร่หรอกแต่สำคัญที่สุดคือถึงขั้นที่สองนะครับย้ำนะถึงขั้นที่สอง
ได้
ก็มันจะเห็นตัวล่องหนได้ใช่แล้วมันก็จะยิงรัวด้วย damage มันก็แรงด้วยแต่ถ้าถึงขั้นที่สามก็ได้เหมือนกันแต่มันจะแพงหน่อย
มาแล้วตัวเดอะแบก
Ranger นี่ไงครับตัวละครที่ผมว่ามีก็ได้ไม่มีก็ได้แต่มีดีกว่าเพราะมันแรง Ranger นั่นเองให้ดูระยะมันสิครับโอ้โหครอบ map ได้เลยอ่ะแต่ว่าวางแรกมันอาจจะไม่ค่อยดีเท่าไหร่นะเพราะว่ามันใช้ค่าอัพค่อนข้างแพงไม่ค่อนข้างเลยโคตรแพงแพงจัดแพงจัดถึงมันจะแพงแต่มันก็คุ้มนะครับ damage แปดสิบเลยถือว่าดีในการใช้ยิงบอสตอนนี้คลุกบอสผมก็ได้อัพถึงขั้นที่สองหมดทุกตัวแล้วแล้วก็อัพขั้นขึ้นขั้นที่สามเลยแต่เงินไม่ค่อยมีอะดิปัญหานี่ไงครับบอสตัวที่สองมาแล้วนะ mini boss มาแล้วเลือดสองพันห้านี่ไง Excel Excel นี่ไงสำคัญเหมือนกันตัวเนี้ยสำคัญมากที่สุดมากที่สุดมากๆเลยตัวนี้ Excel อะถ้าใครไม่มีผมน่าจะน่าจะใช้ตัวไฟเทนได้หรือเปล่าถ้าไม่มี Excel อะเออมันไม่ได้เพราะว่า
ไม่ได้ครับ อ่า น่าจะใช่น่าจะใช้เซนทรีได้ครับ
ใช่ใช่ Accelerator กับ Ranger อะสามารถวางได้กลางเกมถึงท้ายเกมนะครับเพราะถ้าวางต้นเกมอะมันจะเปลืองมากเปลืองแบบจัดๆเลยครับก็นางนางพยาบาลหรือ medic เราจะวางตอน เว็บสุดท้ายเลยก็ได้นะครับ เราควรอัพ Excel ให้เร็วๆเลยนะไอเนี้ย Excel ควรอัพให้เร็วๆเลย แล้วก็ควรมีคนคอยอัพคอย buff Commander นะครับท้ายเกมแล้วก็มีคนคอยกดฮิวให้กับตัวละครที่โดน stun ด้วยนะครับ แล้วก็ผมไม่แนะนำให้เล่นคนเดียวนะเพราะมันยากมันไม่ง่ายเลยนะสามถึงสี่คนขึ้นไป pro gamer
ถ้าเล่นน่าจะง่ายเลยครับ
ใช่ครับเล่นคนเดียวยากยากถ้าไม่เก่งบอถึงเก่งแค่ไหนก็อาจจะไม่ค่อยทันอาจจะไม่ทันนะ
A few moments later.
ดีมากฮะบอสมาแล้วเหรอ
T T L E
โอ้โน
บอส
ชิบหายแล้วครับ
บอสก็เดินช้าเป็นขี้เต่าเลยครับ
เนี่ย
ยังไงก็ชนะ
โอเคโอเคทุกคนนี่ก็ใกล้จบแล้วนะครับหรือเปล่าวะ
ใช่แหละเพื่อนอย่าเพิ่งใจเสีย
เออไม่ใช่
อย่าเพิ่งใจ
อ่าเราลุ้นกันนะว่า หลังจากที่บอสได้ตุยไปแล้วเนี่ยเราจะได้อะไรเป็น award เป็นรางวัลบ้างดูกันเลย
เฮ้ยเฮ้ยฤาษีแขนด้วนเปล่าเพื่อน
ไม่ใช่แล้วเอ้าโอเคใช่เฉย
เฮ้ยเฮ้ย
นี่ของ
เรียบร้อยนะครับทุกคน
อะไรเนี่ยสาคุณซัน
ไปได้แล้วครับอุ้ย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 
อุ้ยอุ้ยอุ้ยมาดู
หรืออ้วก
สามสองหนึ่งได้อะไรเอาเลย
นี่ได้ skin ขี้
ก็เป็นไงบ้างสำหรับคลิปนี้ถ้าสนุกก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องเฟิร์สซ่าแค่นี้นะครับไปแล้วบ๊ายบายเจอกัน part หน้าไปแล้ว